สวัสดียามเย็นครับ เลิกงานแล้วเลิกงาน วันนี้ทีมงาน ทำงานคาราบาวเลิกงานเร็วหน่อยครับ เพราะว่า เขาปิดถนนครับปิดยูเทิร์น นี่วันนี้เอา ถังน้ำมาจากบ้าน ว่าจะมารถ ถนนให้ทีมงานได้วิ่งกันนะครับ แต่ว่าโซล่าเซลล์มันไม่ไหลครับดู แดดออกขนาดนี้ไม่ไหลเลยอ่ะไอ้ยะ พี่ นี่ ขับมาตัวนี้ไหมนี่ข้างล่างนี่ไหม
อ๋อสั่ง
พรุ่งนี้ไอ้วันที่8เขาจะเอาอีซูมาให้ลองขับ
อีซู
ลองไหม
ลอง
ฮะ
เอาตัวไหน
ต้องให้สายจวดลองเนาะ
ได้ต้องเอาไหมผมลอง
วันที่8
ถึงจะรู้ว่าวิ่งไม่วิ่ง
พี่
8
ต้องให้คนนี้ลอง
คันเดียว
เนี่ยคนนี้สายจวดเลยเนี่ย ทีมงานอีซูครับอยากเอาอีซูมาโชว์ครับ
ผมกับรถใหม่ใครจะอยู่ใครจะไป
<laughs> เอ้ยไม่ไหลจริงๆด้วยเว้ย แดดแค่นี้ไม่ไหลเฉยเลย ได้กี่เที่ยววันนี้
เที่ยวหนึ่งคิวเลย
ฮะ
เที่ยวเบียร์ก็ต้องไปนี่
นู่น ซูมให้ดินด่วนดูหน่อย ดินด่วนอยู่นู่นครับ
ถึง20 เอาไม่รู้
โน่น อ้าวเลิกงานแล้วครับ
พอดีเลยเนี่ยมันทำถนนนี่
ฮะ
ผู้เอกเขาจะไอ้นี่วันไหนอ่ะ
อะไรนะ
เขาจะให้เอาไปวันไหน
เอาอะไร เอาพรุ่งนี้ไม่ได้วิ่งบ่
ฮะ
พรุ่งนี้
เขา มาราดน้ำมันเต็มเลยนะ
เหรอ
ครับถ้าไม่ได้วิ่งผมจะลงไปกรุงเทพเลย กะว่าวันอังคารวันจันทร์ก็เอาเข้าศูนย์แล้วก็
อ๋อ
มันจะได้รู้เรื่อง
อ๋อ
ก็พอดีผมจะได้ไม่ต้องไปกลางเดือน
ไปก่อนก็ได้ป่ะ
ไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่ผมจะไปเซ็นเนี่ย
ดูแดดออกแค่นี้มันไม่ออกไหมโซลาร์เซลล์อะ
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่ขึ้นเลย
ลืมเอาออกเสียบเลย
ไม่ขึ้นเลยครับ
เพราะเขาจะเอาอีสูมาให้ลอง
ครับ เอาอีสุมาให้ลอง
โอ้ เดี๋ยวแล้วเนาะอย่างนั้นเนาะ
ใช่
ตายผมก็เสีย แต่ดีนะเราตังมาพี่วุฒิก็ยังไม่ได้อะ
เย็นๆหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนทำไมมันไม่ไหล ฮะ ทำไมมันไม่ไหลวะ ดูหน่อยสิ เอ๊ะ แดดมันก็มีอยู่นะ ประมาณนี้ ไม่ไหลครับไม่ไหลเฉยเลยอ่ะ โอ้โห ดู ไม่ไหลเลย โอ้โห ตายตายตาย ดูเหมือนจะมีรถมาใหม่ครับมาเพิ่มครับนู่น นู่นครับ อู้ ใหญ่บักเอฟเลยนั่นน่ะ เบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อย โอ้ โอ้โห สเต็ปไหนเนี่ย ดิฟโชว์หน่อยดิฟโชว์เสยดมดิฟโชว์หน่อย เฮ้ยเฮ้ย วนวนวน วน โอ้ <laughs> เอาไปแล้วบ่ ฮะ ไปไหนน่ะ โอ้ไปย้ายรถ หัวน้ำนั้นไม่ไหลเลยเดี๋ยว ถอยเทรลเลอร์มาใส่น้ำนี่ดีกว่าเว้ย ฮะ ไม่เมื่อกี้มันไหลอยู่ ยังไม่เลิกครับ บางทีมก็เลิกแล้ว เพราะว่าเขาปิดยูเทิร์นครับยูเทิร์นไกล วันนี้เราน้อยสบายหน่อย โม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  ส้มไตส้มไต โอ้กีมโดนอะไรทำไมมันบุบเลยแท่นั้นนะ กดดินวะ เมื่อกี้อ่ะ ไม่มันบุบเร็วแท้ ฮะ ดารถพ่วง ฮะ มา ครับมาเลยมาจากไหน มาเลยมาเลยครับ ครับมีกี่คัน อ๋อครับครับครับมาเลยมาเลย ครับครับ ครับผม ครับ ใจแล้วไถไปไหน เรียบร้อยครับฟูโซ่ ติดเรียบร้อย รถไถไปไถไงแล้วมันฟูไง โอ้มาแล้วมาแล้วไถมาแล้ว ขึ้นไม่ขึ้นครับ โอ้โหโอ้โห อย่าพึ่งเด่นลูกพี่อย่าพึ่งเด่น มาแล้วฮีโร่ครับ แม่เที่ยวสุดท้ายพอดีเลย โอ้ดินมันเป็นผงหมดแล้วนั่นนะ ขึ้นไม่ขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นนี่ต้องปูทางเลยนะ เอามาดูนะครับเอา เฮ้ย อุ้ยไม่พร้อมกันเดี๋ยว เอารถไถดับรถไถดับ เอาไง เอายังไงครับ เรียบร้อยแล้วเป็นไรนะ สงสัยต้องแมคโครอย่างเดียว <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้า โอ้ยคนละที่ไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า